สวัสดีครับ อยู่กับผม JAMesX แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมา test เซิร์ฟ beta ซีซั่น10 นะครับผม โดยที่ปืนที่ผมจะใช้นั่นก็คือปืนAR57 ครับ แล้วก็ผมมีอะไรจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับ ก็คือซีซั่น10 เนี่ยกระสุนสายขาวเรานะครับ สามารถเอาเข้าเซฟได้แล้วทุกคนนี่ดู นี่นะครับ ต่อไปนี้เราก็ซื้อกระสุนสายขาวแล้วเราก็เอาใส่เซฟไปได้นะครับทุกคน ถ้าเราไปเจอหรือใน map หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บใส่เซฟได้เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็คืออัปเดตของซีซั่น10 นะครับ แต่ยังมีอีกเยอะเอาไว้เข้าเกมไปแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกคนดูแล้วกันว่ามันมีอะไรปรับเปลี่ยนหรืออัปเดตอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ส่วน map ที่ผมจะเล่นก็คือ map ทีวี พื้นที่ต้องห้ามนะครับ โดยทีวีพื้นที่ต้องห้ามนี่ก็คือค่าเข้าของ map นี้ก็อยู่ที่ประมาณ120,000นะครับ ราคาประมาณ120,000นะจัดเซตได้ถึง120,000แล้วกดเข้าไปลุยใน map กันได้เลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกัน และอย่าลืมนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ว้าวเราสังเกตดูนะครับ เนี่ย เขาจะมีบอกว่ามันมีของอะไรที่อยู่ในตู้เซฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกาน้ำชาครับ ไปทางห้องเหลืองดีกว่าครับทุกคน ไปฟาร์มแถวนั้นดีกว่านะ ผมว่าแถวนั้นน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านห้องดนตรีไปนะครับ
Flanking! Keep!
นี่ครับมันก็จะมีบอกด้วยนะคนดูว่า
Watch this location.
เซฟอยู่ตรงไหนบ้างก็คือจะมีอยู่ห้องนี้ ห้องไฟฟ้า เหมือนจะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนนะเนี่ยอันเนี้ย เหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ในห้องไฟฟ้านะคนดู นี่ เป็นเซฟจริงนะครับ ต้องใช้กุญแจปะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ต้องใช้นะครับเซฟ drop นะตอนนี้เซฟ drop อยู่ในห้องไฟฟ้านะครับ ส่วนที่เป็นกล่องแบบนี้เราให้ใช้มีดฟันนะครับ หรือว่าใช้ปืนยิงก็ได้ มีดฟันมันจะเงียบกว่า แล้วก็ผมมีอะไรจะบอกคนดูนะครับ นี่นะสมมุติว่า rig ผมเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเนี้ย เวลาเราสับแม็กอะ แม็กเราจะไม่ตกแล้วนะทุกคนดู
Wow.
ฟึบเห็นไหมเขาจะเข้ามาอยู่ในแทนที่ตัวเองกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือการอัปเดตมานะ ไปเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆ rate drop ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ทุกคน อาจจะฟาร์มของแล้วก็หาของเจอง่ายด้วย ไหนขอดูหน่อยสิของแดงไหมเนี่ย มีหวังมีหวัง ว้าเกลือนะทุกคน แล้วก็ของม่วงนะครับเป็นไปได้แล้วก็เก็บมาก่อนคนดูเพราะว่า มันจะมีทางออกที่ต้องใช้ ของเบตเตอร์เลตด้วยครับตรงนี้ครับทางออกท่อ ต่อไปเราให้เปิด map ดูนะ ก็คือ safe จะอยู่ห้องนี้อีกอันหนึ่งครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้มี2ที่ เดี๋ยวเราไปข้างบนก่อนอันนี้น่าจะอยู่ข้างบนครับ นี่นะอยู่ทางนี้50มันก็คือโอกาส drop นะครับ safe ที่เป็นเครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ยก็คือเป็นโอกาสที่มีแบบมีของมี safe drop อยู่ตรงจุดนั้นนะครับ วิ่งไปดูก่อน แวะเปิดของแป๊บ อุ้ยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับทุกคน ที่มันอัพมาใหม่นะก็คือเราจะใช้ก็คือเรากดใช้อย่างนี้ แล้วเราก็โยนไว้ฟึบ นี่แล้วเราก็กดดูได้เลยครับ สามารถดูได้แล้วนะว่านี่มันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะ อันนี้คือการ ใช้กล้องวงจรปิดแบบเคลื่อนที่นะครับอันนี้ก็มีกล้องด้วยหน้าเรา โอเคประมาณนี้อันนี้ก็คือการใช้กล้องนะครับ แต่มันเก็บกลับมาได้ไหมกล้องอ่ะเก็บกลับไม่ได้แล้วมั้งคนดูน่าจะเก็บกลับไม่ได้ละ แล้วก็มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าสวิตช์มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนอ่ะคนดูผมก็หาไม่เจอนะครับ แต่ข้างในนี้มันเป็นโอกาส drop safe นะ อันนี้ safe ที่เป็นแบบนี้ก็คือมันจะเป็น safe ที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็คือเขาหลอกเราอะว่างั้นเถอะเขาหลอกเราว่ามันมี safe อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เชื่อเขาไงแล้วเราก็วิ่งมาดู <laughs> แต่ตอนนี้ผมหาไอ้ที่ดูกล้องไม่เจอครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ มันน่าจะมีบอกในแมปปะ ไม่มี อะ
Found some loot here.
ไม่มีครับผมหาไม่เจอ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดู safe ตรงนี้นะครับโอกาส drop safe ฟรีมีนะ ลงไปดูกันดีกว่า กล่องเอกสารตรงนี้หายไปแล้ว ตรงนี้มี safe drop นะครับถ้าเป็นแบบนี้คือเปิดได้นะครับ ของม่วงเก็บมาก่อน อันนี้คือไฟฉายอันใหม่นะครับทุกคนใส่ไปเลยเราอะ ตึงเปี้ยตึงเปี้ย นี่ไฟฉายอันใหม่ สว่างโปด แล้ว safe ที่เดิมมันจะยังมีอยู่ป่ะทุกคนทีเนี้ย อ้าวตรงนี้ก็มีเซฟนะครับ โอ้เท่ากับมี2เซฟเลยอะตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วปะใช่ตรงนี้ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะทุกคน โอเคโอเค ไหนดูของในเซฟสิ เหลือเหมือนเดิม มาแล้วคนดู เขามาแล้ว บอทอันนี้บอท ตกใจหมดเลย เสร็จแล้ว ไปกันต่อครับ
As gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. Emergency services are on the scene. Immediately.
ว้าบอทโคตรเยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องเหลืองกันครับ
I don't care who they are. We're not alone. There's a battle nearby. Watch our flank.
อันนี้เหมือนจะเป็นบอทนะครับ แล้วก็นี่ไง อันนี้ก็คือที่ดูกล้องวงจรปิดข้างในห้องเหลืองนะครับ นี่ อันนี้เราก็เลื่อนดูเลย มันจะมี2ตัวมั้งคนดู อีกตัวจะอยู่ในห้องครับ นี่ เซฟยังไม่ได้เปิดนะครับ แบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มันเช็คคนก่อนได้คนดู ว่ามันมีคนดักเราอยู่หรือเปล่าครับ นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าอัปเดตมาก็ ถือว่าดีนะครับ อันนี้คือดีนะ แล้วคนดูตอนผมสับแม็ก ปั๊บเป็นไง แทนอยู่ที่เดิมเลยครับ อันนี้คือเรามองไม่เห็นคนนะแล้วก็คือวิ่งไปเลยครับ คนไม่น่าจะมีอยู่ละ นี่ก็คือกล่องเอกสารพรีเมียมนะครับ แต่ของข้างในเป็นของฟ้านะไม่เห็นจะพรีเมียมเลย ปึ๊บพับโพะเพะโอเค อันนี้เป็นแคปซูลยา ไม่มีอะไรเลยครับ เก็บเสียง ผมไม่มีการ์ดเหลือผมอยากเปิดการ์ดเหลือให้คนทุกคนดูจังเซฟตรงนี้เปิดได้เหมือนเดิมครับแล้วก็กระเป๋าพรีเมียม แต่ของข้างในก็เกลือเหมือนเดิม เราเปิดเพื่อที่จะได้รู้ rate drop นะทุกคน เราต้องเปิดทุกอย่าง กระเป๋าธรรมดาครับ โอเค กล่องยา เกลือเหมือนเดิม ซองแดง เคคคอมมีอะไรดีๆไหมเนี่ยซีซั่น10อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ 15,000เอาใส่เซฟไว้ก่อนครับเดี๋ยวนี้ของสายขาวก็เอาใส่เซฟได้แล้วนะครับ นี่เลยประมาณนี้ ของม่วงเราเก็บมาก่อนทุกคน ดูเซฟกัน ของแดงไป ต้องมาละ ไอ้ยาสแตมนะครับ สรุปแล้วเกลือเหมือนเดิม เติมคือไม่มีอะไรเลยโอ้ตาย เดี๋ยวเราทิ้งกล้องไปเลยครับเพราะเราไม่ได้ไปแถวนั้นละ เอ้ยกุญแจ ประตูน้ำหมายเลข2คุ้ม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  เค็มจัง ผมหนักแล้วว่ะทุกคนผมตัวหนักว่ะ เดี๋ยวเราเปิดแมปดูก่อน ว่ารอบๆเรามันมีโอกาส drop safe ตรงไหนบ้างนะอันนี้คืออะไร อ่ะ
Found some loot here.
อันนี้ safe ในห้องผอ. อ๋อ safe ในการ์ดเหลืองนะครับแล้วก็ทางออกตรงนี้ใช้ป้าย
Found some loot here.
dog tag 2ชิ้นก็คือข้างล่างเหมือนเดิมนะแต่เดี๋ยวเราจะไปออกตรงนี้หลังจาก15อัน นี้คือทางออกปกติไม่ต้องใช้อะไรครับแต่เราจะไปดู
Let's extract here. Found some loot here.
safe แถวนี้ด้วยครับไปดู safe แถวนี้ด้วยนะไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย ไม่รู้ว่าจะเจอคนไหมนะครับเจอคนนะถ้าเราไม่รอดก็ตามนั้นแหละคนดู นี่เป็นทางเชื่อมใหม่นะครับเนี่ยมีคนเปิดของไปแล้วทุกคน ตรงนี้ยังลงได้เหมือนเดิมครับ นี่นะมีคนฟาร์มไปหมดแล้วครับ เซฟก็น่าจะไม่เหลือปะแบบนี้เขาน่าจะเปิดแล้วละมั้งครับ ตรงนี้ มีขึ้นอยู่ข้างบน เซฟอันนี้น่าจะอยู่ในห้องโรงรถนะครับ
Stay frosty, my friends.
ไม่มี เดี๋ยวเราเข้าไปดูเซฟข้างในนี้ก่อนครับ เซฟตรงนี้เป็นเซฟหลอกครับทุกคน เซฟคิดตั๋ว กล่องเอกสารตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเหมือนเขาจะยังไม่ได้มานะครับ แต่เราก็ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปก่อนครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นทางออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มีเซฟนะครับทุกคน แบบนี้คือเปิดได้นะ นี่เรากดไปเลย ไอ้หมอนั้นเขาไม่รู้นะครับ เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มา ไม่ได้สังเกตใน map minimap นะ ห้องนี้ก็ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับ เปิดได้เลย เดี๋ยวเราเปิดเซฟเสร็จเดี๋ยวเราจะออกเลย เราไปดูเกมหน้ากัน แต่เกมหน้าผมน่าจะไปเล่นกับ PYX กับลุงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะป่วนจะมันกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะคนดูเกมหน้า เฮ้ย เราได้ของแดงทุกคน ไอ้ย่า มันอยู่นี่นี่เอง นี่นะที่มันแจ้งเตือนเมื่อตอนต้นเกมครับ นี่ของแดงชิ้นนี้ชื่อแบบนี้เลย นี่นะ เราได้ของแดงนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปออกกันดีกว่าครับ เย้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใส่ปะใส่ปะใส่ปะ ไปออกดีกว่าครับทุกคน เราอิ่มแล้ว ปาระเบิดแกล้งน้องหน่อยครับ เย้ออกมา 760,000 นะครับ แล้วเรามาต่อในเกมที่ 2 กันดีกว่าครับ และเกมนี้ผมก็ได้ไปเล่นกับลุงก็แคทแล้วก็ PYX นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะได้ฟาร์มไหม
แต่ถ้าเป็นคลิปเล่นทั่วไป
จะเจอคนหรือเปล่านะครับในแผนที่ทีวีมีอะไรที่อัปเดตมาใหม่บ้างนะ
เฮ้ยเราเกิดอะไรตรงนี้วะ
อุ้ย
ทุกคน ไปทางไหนอะ
แต่แบบมันสวยอยู่นะ
MP3
คาโมน่าว่ะ
เอาละครับทุกคน อันนี้ผมได้เอายาแดงถาวรมานะครับ
เราไปการ์ดเหลียงกัน
แล้วก็ยา
โอ
ดีกว่า
้ลุง
ฟ้าถาวร
มีคนโดดร่มมาติดตรงนี้ด้วยดูดิ
อะไร ยาฟ้าถาวรก็เพิ่ม น้ำหนักนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทำให้เราแบกของได้
เอ้ยไปดูการ์ดฟ้ากันไปดูเอ้ยผมไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
85 นี่เห็นไหมสังเกต แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นยานี่ครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและลดความเร็วอาการบาดเจ็บที่จะก็คือลด
อุ้ย โห
เอ้ยลุง
การกระจาย damage ยาม่วงที่เราเคยเห็น เราสามารถซื้อจากสายขาวได้ละ
ผมได้ buff ไอ้นี่มาลุง เนี่ย buff มันเป็นของ6มั้ง มันเป็นภูมิคุ้มกันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและลดความเร็วอาการบาดเจ็บ ที่แพร่ไปทั่วร่างกายของขาแขนขาคุณแต่เมื่อใส่เกราะกลับมาปุ๊บ
อ๋อ
buff นี้จะกลายเป็นถาวรเลย หรือเปล่า ลุงมี buff นี้ปะ
ไม่เดี๋ยวมันค่อยๆลดมันนับเวลา
อ้าวทำไมบอดกระสุน HP อะ
สรุปว่าก6ก็มีบัฟให้ใช่ไหมพิเศษ
ใช่มี buff พิเศษ
ก็คือเหมือนเพิ่มความอึดให้กับกล้ามเนื้อไปอีก
ใช่
ในการแลกความ
เฮ้ยลุงมันมี
อย่างนี้ก6
status ของเกาะ6มาด้วยนะ ป้องกันการอะไรนะป้องกันเมื่อล้มลง
ใช่ ก็คือเกาะถ้าก6เวลาเราโดนยิงอ่ะเราจะน็อก
อุ้ยทำไมห้องนี้กว้างจัง
เราจะไม่ตายทันทีไง
บอก ไอ้บอท AKS เป็นกระสุน HP
ยังไงก็น็อกยังไงก็ติดน็อก
มันคืออุ้ยกหกแพงขึ้น อย่างนี้กหกแพงขึ้นนะเนี่ยทุกคน
โอ้ my god
ยาแล้วกหกแพงขึ้น
แล้วผมไปไหนดีอ่ะ อ๋อผมไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปแล้วนะทุกคน
แยกกันฟาร์มเลย ได้เลย
เจอกันไม่ชาติต้องการครับ
ผมจะตามหานี่ต่อเครื่องสแกน
เจอกันครับ หมวกกาปฏิทอง
อันนี้ผมจะฟาร์มให้ทุกคนดูไปด้วยเลยนะครับว่ามันมี red drop เป็นยังไงนะครับ
นี่คือห้องเหลืองเราเอ้ยนี่ไงคนดูกล้องวงจร สีเขียวๆ security เปิดดูที่มันเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปอัดตรงนั้นด้วยแต่เจมส์อย่าลืมมาอัดห้อง
save ครับ
ดูกล้องวงจรปิดนะ
ได้ครับ
45 วินาที
หรือว่าเราจะไป
เพราะว่าเดี๋ยว
ที่เหลือ
ก่อนดี
แกแบบ
มีอะไรเนี่ย
เอา
ไปก่อนดีกว่า
มาอัดก่อนก็ได้เราค่อยไปแยกกันฟาร์ม
เราไม่มีการ์ดฟ้าเอ้ยเราไม่มีการ์ดเหลืองนะแล้วมันดูกล้องวงจรยังไงอ่ะมันดูตรงไหนอ่ะ
ไม่มี อะไรนะกล้องวงจร
มันดูกล้องวงจรตรงไหนเนี่ย
เออวะตรงไหนวะ
มันดูกล้องวงจรตรงไหนเอ่ย ลุงไปเอามาเก็บตาเจมส์เดี๋ยวนี้เลยลุง ให้ผมไปดูหัวกวางอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะผมปรับไอ้นี่อยู่อะ
ไหนอ่ะ เนี่ย เปิดยังไงปะ
แป๊บนึงนะ
เปิดไงอะ
กรอบไปนี่อยู่พวกแกเก
ไม่กล้องวงจรมันก็ต้องเป็นแผงไอ้นี่ดิมันไม่ใช่มาแบบนี้ดิแต่เจม
พวกแกเกกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผม
มันก็ต้องเป็นห้องกล้องดิ
แล้วห้องมันอยู่ซ้าย
พวกแกเกกันไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขอ
ว่า
อ๋อ
ผมก็งงอยู่แต่เจมเขาวิ่งเล่นแล้วตอนเนี้ย
ผมปรับปุ่มได้ละเมื่อกี้งง
โอ้ตรงนี้สวยจัง สวยมาก
นี่ครับนอน ก็บอกแล้วว่ามันชั่วคราวมันไม่ได้ถาวร
ทำไมผมถึงไม่มีบัฟ เอาก็ก็ยังมีบัฟแค่การต้นเกมตายไวแค่นั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใช่ เอ้ยแต่ว่ามันก็น่าจะบัฟให้ถาวรนะจริงๆอ่ะถ้าเกาะไม่แตก
หรือเป็นเพราะผมถอดเกาะทิ้งมันเลยมีผล
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะอย่างนี้เหรอ
ไม่ผมตอนแรกผมถอดเกาะแล้วบัฟมันก็เลยลด ต้องใส่แล้วลองดูแต่แรก
นี่ยศพี่เจอแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิดูกล้องหน่อย
เจออะไรอ่ะ
เอ้ลุงจิบอาหารกลับมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เปลี่ยนใหม่
อ๋อนี่กล้องหน้าห้องเหลือง
มันจะโชว์ได้หลายหลายห้องเลยแต่เจม
ยุง นั่นแหละยุงมาให้ผมแคบหน่อย ยุงหันหน้ามา
ไหนแกให้ผมไปหน่อย
ทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
ไปดูด้วยไปดูด้วยไปดูด้วยไปดู
นี่ ชิบะสยา โอเค
แกดูในกล้องนะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
แกเห็นป่ะแกดูแกเห็นอะไรป่ะ
ใช่ใช่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ดูกล้องอ๋อ
เห็น เอาอายศดูแล้วลุง
ลุงลองดูดิลอง <laughs> ลุงกระโดดดิ
<laughs> ไหน เอ้ยเอ้ย
อะไรกันวะเนี่ย
ขี้เกียจจะ
อ๋อแต่มีแบตเตอรี่ด้วย
ใช่เหรอโอเค
ดูได้ 66% อันนี้ดูได้ 100% กล้องใบไอ้กล้องอันนี้กล้องในห้องเหลือง
เอาแล้วมันดูห้องอื่นไม่ได้เหรอ
คือถ้ามีหนูอยู่ในห้องเหลืองก็คือรู้
อ้าวแล้วข้างในอ่ะ อยู่ข้างในอยู่ไหนวะ
อันเนี้ยคือกล้องห้องเหลือง2ตัว แบตเตอรี่อ้าวทำไมแบตเตอรี่อยู่ดีๆมันเต็มวะมันแยกแบตกันเหรอ ดูนานไม่ได้ดูค้างไม่ได้อย่างเงี้ยเหรออ่ะเราดูค้างก่อน
อืม
เออไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้แบตมัน66 ตอนนี้มัน
เฮ้ยคน
100% แล้ว
หลอนหรือบอทวะปืนอะไรวะ
มีคนด้วยเหรอ ไม่รู้
คนลุง
อ๋อโอเคกำลังไป
ตายตายตาย
มีคนด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> มี เซฟผ้าด้ว
ผมเจอแต่บอทเนี่ย
ย
เอาห้องตรงนี้มันปิดนี่ปกติมันลงไปข้างล่างได้อะ
ตกใจหมดเลยหน้าลิฟต์ลุง มันไปสอยเซฟฟรีมา
กา ตัวนี้มันฟาร์มาเหรอ ปืน MG ยังดีดเลย
ดีดิ
โอ้
ไปเปิดเซฟก่อนแล้วกัน
มันมีแค่ห้องเหลืองเหรอที่มีกล้อง
มันต้องมีหลายจุดนะ
จะ
งั้นไปดู3 ชั้นดีกว่าเผื่อมี
ถ้าดูจากในแมปมันก็ไม่ได้บอกปะ
เอ้ยใครยิงบอทแถวนี้ไปปะครับ
ตรงไหนอ่ะ
ที่ผมอยู่เนี่ย
ไม่รู้ผมไม่ได้ยิน น่าจะศัตรูแหละแต่ยศมันไม่มีใครมาตรงนี้เลย
และผมก็ได้ฟาร์มทั้งหมดแล้วคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta ซีซั่น 10 นะ
ใช่ใส่ ไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่ตัวผู้ชายใช่ไหม
ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยคนดูเดี๋ยวใกล้จะมาแล้วครับอีกไม่น่าจะเกิน
แต่ตัวหนาเกินไปว่าตัวสูงมากเลยนะ
2 เดือนครับสำหรับ
คนนึกว่ามาเพราะ
แต่เกาะมันวางอยู่ด้วยนะข้างหลังอะนะ
arenabreakout ซีซั่น 10นะครับแล้วมันยังมีรายละเอียดอีกมากเลยนะครับก็มี
ใช่แต่ว่ามันใช่
map ช่องเขา120,000ด้วย แล้วก็นอตริด120,000 เหมือนกันครับค่าเข้านะแล้วก็ยังจะมี
อันนี้คือ เราซื้อตัวนี้มาเล่นได้
skin นะครับที่ว่าใช้ของแต่งอะไรก็จะมี skin ขึ้นให้
มันน่าจะมี skin ชุดอะแต่ว่าคงไม่ได้หน้าตาหนา
เอ้ยเหมือนจะมีหน้าตาด้วยนะลุง
แม้แต่ของแต่งชิ้นนั้นเราไม่มี skin นะครับถ้าเป็น skin ของปืนนั้นเดี๋ยวมันจะมี skin ให้นะครับ
ใช่เหรอซีซั่นน่าจะให้หน้าตามันเลยเหรอ
ใช่มันให้หน้าตาตัวมัน
ก็ถือว่าการอัปเดตครั้งนี้ก็คืออัปเดตเยอะมากครับ
จริงๆมันต้อง
และอัพมาในค่อนข้างดีนะ
ทำเป็นในนี่มากกว่านะ
แต่ผมไม่พอใจกับ
ไม่งั้นมันจะงงคือมันต้องไม่มีบอสหน้าตาแบบนั้นอยู่ใน
minimap แค่นั้นเองและทางออกตานี้ผมก็ใช้เป็นส่งไอเทมเบตเตอร์เลตจำนวน
map อะ เข้าใจไหม
50,000 บาทนะครับ ก็เรากดส่งไปแล้วเราก็สามารถออกได้เลยนะทุกคนนะครับ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นคนเตรียมเป็นบอสไง
แล้วเจอกันซีซั่น10 ครับ
มันจะไม่
เปลี่ยนหน้าได้เลย
แต่โอ้ยมันไม่คงไม่สนใจเรื่อง make sense แล้วมั้งเขาก็คง
เฮ้ยลุงมันเปลี่ยนหน้าได้เลย
เลยแหละ
เย้
ไอเจนทำไมไม่แก้แค้นให้
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแมพทีวีนะ อย่าลืมไปเช็คกล้องวงจรปิดกันด้วยนะครับ หาสวิกน่าจะมีอีกเยอะครับ แต่ผมหาไม่เจอ นะ